กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุขูสุขคนเนาะเพราะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ้อสาวดวงมื้อนี้สาวดวงก็อยู่ทางเฮือนน้องดอกคูณเพิ่นเนาะ มาตำมาหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวดวงเอามาหุ่งมาแต่เฮือนเนาะ แต่ก็ย่ำแล้วเลยเนาะตอนนี้กำลังสีตำเนาะ ตำใส่หัวหอยโซลี่เนาะกินตำมาหุ่งแล้วก็สิไปจิ้มหอยซอยสาวกุลาเพิ่นเนาะ ดูตอนนี้สะดวกกับใส่มะเขือแล้วเนาะในครกอะจะมาใส่แป้งนัวกันเลยเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ร้ายแซ่บหลายเนาะ แต่สะดวกสิบ่ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่าสะดวกบ่มักเนาะดู ผักเพชรกะตำกันนานแหละพี่น้อง มะเขือหยาบเนาะห้ามบริตากแดด ใส่มะเขือแห้ง สะดวกก็ บริสู่ลงคลิปสองมือสามมือเลยเนาะแล้วก็บดออกไปเตาถ่านสองสามมือคือกันเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิออกไปเตาถ่านมือใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มีเรื่องกลุ้มใจเล็กๆน้อยๆนี่เนาะ ว่าน้อยก็บ่น้อยเนาะพี่น้อง แต่ก็อาการก็หาก็ดีขึ้นเนาะ คันสิถ่ายคลิปก็ มันบ่ม่วนในใจก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง มึงได้ใจดีจึงได้ถ่ายเนาะคลิปกัน ช่วงนี้สะดวกมีเรื่องกลุ้มใจหลายอย่างเนาะโดย ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่สะดวกบ่ได้ลงคลิปก็ อย่าพาอันสติดตามสะดวกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องดอกคูณเพิ่นก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียน ก็สิกินกับสาวกรมลาสองคนเนาะแม่เฒ่าก็ บ่ได้กินดอกมันเผ็ดเนาะ ปลาแดกอันนี้ก็มาแต่เฮือนเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนแม่เฒ่ามันมีแต่ปลาแดกอันนั้นมันบ่แซ่บเนาะ แล้วก็สีใส่หมากเล่นกันเนาะหมากเล่นน้อย ตำบัวลายมือนี่ตำเอาน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ตำลายกินบ่หมดเนาะ แต่ ที่ใส่มักเล่นกับมักนาวนี่เลยเนาะเพราะว่ามันมีแต่มักเล่นกับมักนาว มักเกาะกับบ่มีเนาะ มักนาวนี่ก็สิใส่เปียงหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าย่ามันสมเพราะว่าห้ามบ่ได้ใส่น้ำตาล เฮาก็สิใส่ปลาแดก สะเหล่าก่อนเนาะ นี่เพื่อนแม่เฒ่าก็มุ่งหญ้าเนาะเพิ่นครัวเพิ่น
ไปจะมาเลยเนาะ
อานนท์ก็มาเลย ลิ้นกับเอื้อยเนาะเมื่อกี้ รถอันนั้นแหละของน้องป้าซื้อวานอย่าไปถิ่มเด้อ นี่นะ เอากระชิมาใส่หมอหุ่งเนาะผักไว้เลยเนาะ เอาอย่าบังลูก สบายดี เอฟ ซี ก็มาสบายดีอยู่พี่ นมมือได้ไหมนั่งลงนั่งลง อันนมมือวันนี้สบายดี สบายดีได้ไหมหลานสาวดวงเนาะลูกสาวกรมลาเนาะ ตอนนี้เอากะเอาหัวหอยลงพร้อมกันเลยเนาะ
เรื่องพร้อมกัน
ไปเบิ่งน้องมาไปเบิ่งอนนท์ไว้อนนท์ไปเลย อย่าทิ่มรถน้อยน้องเด้อ
เออ มือนำขึ้นยืนบักแหล่
ไปเบิ่งน้องไว้ไว้หันที่อันนั้นน้องฮะ
พี่ลุง
ไปนำกันไปนำกันขนาดป้าตำหุงแล้วป้าสิเอิ้นเด้อ
อืมไปน้ำเพชรไหลวะ
บ่ลายดอก
เพชรแล้วบุเสือ
ไปเบิ่งน้องก่อนไว้
ไปสองสองอันที่ต้นนี่
หลานสาวดวงเนาะ
มีหอยอันนั้น
ส่วน ส่วนลายพี่น้องสะดวงมีแต่ผู้หญิงเนาะ แต่สะดวงได้ลูกออกมาแม่นผู้ชายเนาะเป็นคนแรกเลยเนาะ ตระกูลสะดวงสิลายแต่ผู้หญิงเนาะพี่น้อง ผู้ชายนี่ส่วนน้อยเนาะ
กินก่อนพวกกินกระห้อยก่อน
ล้าง ให้ล้างถ้วยให้ป้าก่อนแป๊บนึงลูก สิแซ่บอยู่เบิดเนาะสะดวงตำหนึ่ง หัวหอยยั่วๆเนาะพี่น้องสะดวกขออนุญาตซีมกันเนาะ อืม
ซีมเลย
มีแต่ขี้อัน มีแต่ขี้เถ้าปิวอยู่พี่น้องเลยเพราะว่ามาอันตำหุงไก่
มันจับน้ำคุย
อย่าปากอย่าปาก ตอนนี้เราก็ตำแล้วเลยเนาะ สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว่าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินตำหุงนำกันเนาะ ยั่วๆเลย
ไปกินน้ำปลา หานมันแหบได้
ฮัลโหลเอาไปบอนแม่เจ้าเด้อ เดี๋ยวป่าล่างอันนี้ก่อน เนาะพี่น้องมาเด้อกินตำมะหุงนำกันเนาะอันนี้กระแมงกระซาบหอยเนาะพี่น้องหอยเซอรี่ จิ้มเสียไปขายเนาะตอนนี้ก็จิ้มได้หลายเติบเลยเนาะ ไปงมมากับเผื่อสีได้พี่น้องเอ้ยโลหนึ่งบ่แม่นง่าย
เมื่อพี่น้องกินตามมาหง
สาวกมาลาเนาะนี่สบายดี เอฟ ซี เขาเนี่ย
สบายดี เอฟ ซี
โอ้
สบายดี เอฟ ซี สาวเนี่ยก็ดวง
ดวงแอนเฟ
สาวดวงแฟนเฟซ
แซ่บอะไร บ่ได้กินสองสามมื้อ ว่าสิตำผู้เดียวอยู่เฮือน
จะได้ จะได้แต่บ่มีอ่ะ
กินบ่แซ่บอยู่ผู้เดียวก็เลยลง
มักกะทิน มักกะทินบ่มีผักกับบ่มี
กินตำหุงแล้วแหละจิ้มห้อยซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ยำปลากระลาย
จะบ่ผักคะกับบ่มี
จะได้น้องดอกคูณบ่อยู่เนาะกินรส หัวหอยนี่ก็ขายโลหนึ่ง เศร้าพันเนาะ มันหัวหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุกมื้อนี่หอยสลีก็หายากเลยเนาะ แต่ว่าในตลาดมีหัวใหญ่จักเพิ่นเอามาแต่บ้านเลยเนาะ ในตลาดขายโลหนึ่งพอได้สะดวกกับหูเนาะพูดแต่ว่าอันนี้ เขาไปส่งอยู่หันตามทางนอกเนาะเป็นอาน้ำโลหนึ่งเศร้าพันเนาะพี่น้อง บรรยากาศมันเนี่ยคือฝนที่ตก ไม่ค่ะ กินก่อน
ได้หลายอยู่หอย เนาะโอ้ยมาใช้ประแดกขอหันบ่
บ่ได้พอเอามาแต่เฮือนเลย
มาใช้ประแดกขอ
ประเดะสำเร็จรูป มันให้บันไดอ่ะ
เฮ้ยขลาดเลยสิ
ได้ผักขา แต่ยังไม่ได้กินกับเพนปะ
งั้น
อ่ะ บ่กินค่ะ เราไม่อยากกิน
อืมต้องหมัก
อืมเห็นสถานะขึ้นมากินอยู่
ต้องมาสว่าง
ป้ามึงไงพี่น้องไม่เท่ากินข้าวกับตำบักหุ่ง พี่น้องเอ้ยไม่เท่ากินข้าวกับตำบักหุ่ง พักจ้ำพี่น้อง คุยข้ามใหญ่ๆไม่ถามไม่ได้เป็น
พี่น้องเอ้ยเบิ่งในแม่เฒ่ากินข้าวกับตำโอ
นั่งยองย่อยได้พี่น้องไม่เท่าสะดวง
้
เราเลยจะยาม
ถ้าก็ไปงมหอยบ่ไม่เท่า
นั่นไปพูดนั่นไปเมื่อวาน
อืม
นี่เขาจะเมื่อวานเนี่ยนั้น
แต่บุญทรงเฮือพุตีกับแต่มือ เมื่อนี่สิบเอ็ดคำ ทรงเฮือที่สามสิบ
ลงเรือสามสิบป่ะ
แม่น เมื่อคำหนึ่งอะว่าส่งเฮือมันถึงเมื่อวันที่สามสิบแล้วเนาะ เมื่อนี้วันที่จะหา ตามมาน้อยหนึ่ง
เอามาหงเถอะมาหลังเถอะ
ถ้ามาแต่เฮือนแรงกะ มาสองหน่วยหน่วยหนึ่งเพิ่ม
ยังไม่ได้ทานอันนั้น มีรสจัง
เราเห็นใช้จัง
มีหมู
แม่นพอก็ชวนคนตามมือเพนเอาตามเพื่อก็ว่าลงไปชวนอยู่ลม
แม่สิเกิดเมื่อบานเนี่ย
ไม่ถีบไปจ้ะ
บ้าน เมื่อบ้านเขา
เจ้าพ่อกูเห็นแต่เฮิงแล้วนะ
เมื่อบ้านเขาอะ
อืมว่าอยู่บนเลยบ่
บ่ มันพาเป็นทิกหรอ
อืม
มะลิ
บุญบ่
อืม อืม มันพร้อมกันเลย
บุญเนี่ย
ตรงเรือบ้านเขาเด้
สองเรื่อง
นี่บ่ส่งกัน
นี่แหละ
อาชพร
อืม
อืมโอเค
ปีได้สิบ่มี
ลองน้องพระ
อ่ะน้องพระเขาบอกงาม น้องพระบ้านเขาเออ
ช่วงอยู่น้องซาบ่ อาบ่แม่นอยู่เซ่ น้องซานี่คือบึงนี่
มันไม่ใช่
อืม คุณลุงบัว
อืม
จำหน่อยเอาเองนี่เนาะ
น้องแบ่งให้อัน ลูกหลานในเรียกเมื่อกี้
จำสิ
บ่อิ่มก็ล้างหอย ใส่อีก
ไปล้างหอยมาใส่อีก
อิ่มอยู่ดอกไม่เท่าย่านบ่อิ่มเนาะพี่น้องแล้วว่าตำน้อยโพดบ่อิ่มเลยแล้วว่ะ
ไม่ยาก
กินง่ายกันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้กินก่อนแล้วให้ให้ผู้นั้นกินก่อน
ฝากติดตามช่องสาวดวงเป็นเพจเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวดวงก็ไปลงคลิปหลายมื้อแหละ
สะดวกมาแต่นอนเวน
สะดวกกลุ่มใจ
สะดวกมาแต่นอนเวนเด้อพี่น้อง
นอนเว้นในซ้ายไปนอนว่าไปตรวจที่ อีกสองสามมื้อบนนอกจังจะสิได้ออกไปหาน้องทงเพิ่น บางทีกับมื้ออื่นเนาะยังบ่ฮู้
เลย เนี่ย
เป็นหยัง
นี่คือมือนี่คือมันสั่งชั่วชั่วเลย
แต่เพิ่นเฮ็ดได้ให้แม่เถื่อน มันเตลิดบ่
อ่าจีนยาแล้วก็ ง่ายเลย
อืม
แต่เอ้ยมามันโดดแต่งานมันตัดเป็นมัน
นั่งขาดแล้วมันก็ถึงมือคนเลยเนาะ จะถ่วงทานั่งเด้อพี่น้องทานั่งน้องพรแบบนี้แล้ว
เฮ็ดอยู่บ่แม่เฒ่า
น้องพรนั่งไว้ทางนั่งเอ้ยอย่าตื่นเด้อ
อันนี้ก็ บ้านสะพรเนาะมาจากบ้านสะพรใหม่ๆบ้านเดียวกันเนาะกับสะพร สะดวงกับแม่เนาะ
ฮักชั่ว
ทานั่งน้องพร
ฮักชั่วไม่ได้ทำแต่ว่าเพียง แหน
พี่น้องกันปะ
อาลูกบักขาม
เป็นพี่น้องกับสาวพรเนาะแต่ว่าสาวดวงกับสาวกรมราชน่ะบ่ฮู้เนาะ มีแต่แม่เฒ่าฮู้ทั้งแม่เพิ่นเนาะ
เนาะปุนะเนาะ
รุ่นลูกรุ่นหลานนี่บ่ฮู้แล้วว่าใครเป็นพี่น้องอยู่บ้าน
ปุกินจนหมด
น้องเอาบักขาม บักขามมันลูกลูก อายพอ
แม่
ก็อายพอ
เอ้ยมันหายเลย
ทำไมจิ้มหอยมาเลยเด้อ
ครับบ่
เอาเลย กินอยู่ระเบียงหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนหลังหนึ่งเนาะ เพื่อนเขาก็มาลา เมื่อปะ เมื่อไหร่เอาไปล้างเด้อ
เออเออ มันสิเนาะ
บัดเนียนอันนั้นแบบไม่กิน
มันเหนียวเลยเด้อ
โดย พาไปหาอะไรจนมาป้าไปเปลี่ยน
น้ำมาน้ำมาหัวมันแตก ไปล่างกันเลย
น้ำเย็นปะ
กินไหมเซ
ได้ยังบ้าง น้ำมัน
นั่งขึ้นมา
เอาไปเถอะ อืมนั่งลง พี่มานั่งนั่งไปเลย
ลูกน้องพร ไปให้มันไปนั่งลูกน้องพรแน่หมกผม
ร้านสะดวงทางแม่เพิ่นก็ประมาณพอผมหายเนาะแม่ก็ค่าจิ้มหอย <laughs> จะบ่ฮ้อนบ่ปุก
ลูกมึงมาเลยคือ
อันนี้อันนี้ลูกสะดวงอันนี้นะ นั่งลง โดยจากคลิปนี้สะดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
สะดวกกับสิจิ้มหอยซอยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสบายดีนะลูก